บางครั้งการออกแบบห้องก็ต้องคำนึงถึงการเลือกใช้ประตูว่าแบบไหนจึงเหมาะสมกับบ้านหรือห้องนอนของคุณ ซึ่งประตู1บานไม่ได้มีแค่บานประตูเพียงอย่างเดียว แต่มันมีอุปกรณ์อื่นๆพ่วงมาด้วยเช่น มือจับประตู ตัวล็อกประตู บานพับ และอื่นๆ ในคลิปนี้ผมจะช่วยแนะนำเกี่ยวกับประตูและตัวอุปกรณ์เสริม ว่าประตู1บานจะประกอบไปด้วยอะไรบ้างครับ ในหัวข้อประตู 101 เริ่มแรกคือชนิดของประตู อย่างที่เราพบเห็นกันได้ทั่วไปก็จะมีประตูบานเปิด ประตูบานเลื่อน ประตูบานเฟี้ยม และประตูม้วน ในคลิปนี้ผมจะพูดเกี่ยวกับประตูบานเปิดครับ ประตูบานเปิดจะมีทั้งแบบเปิดเข้าและเปิดออก ตัวบานประตูจะมีหลากหลายวัสดุให้เลือก ที่ใช้ทั่วไปได้แก่ 1. ประตูไม้จริง ข้อดีคือจะให้ความเป็นธรรมชาติ สามารถทำลวดลายสีสันได้ตามต้องการ ไม้ที่นิยมใช้จะเป็นไม้เนื้อแข็งเช่น ไม้แดง ไม้เต็ง ไม้โอ๊ก ไม้สัก ซึ่งไม้แต่ละชนิดให้ความสวยงามและความทนทานและราคาที่แตกต่างกัน ข้อเสียคือ หากโดนน้ำหรือความชื้น ไม้จะบวมและขึ้นเชื้อรา หากอากาศแห้งลงไป ไม้จะโก่งและบิดตัว จึงควรเลือกใช้ประตูไม้ในพื้นที่ที่ไม่เสี่ยงต่อการโดนน้ำหรือความชื้น เช่น ห้องนอน และหากต้องการนำมาใช้กับประตูหน้าบ้าน ควรเลือกใช้ไม้เนื้อแข็งเท่านั้น และบำรุงรักษาเป็นประจำ 2. ประตูไม้สังเคราะห์หรือ WPC ย่อมาจาก Wood Plastic Composite ทำมาจากไม้บดผสมกับพลาสติก แล้วรีดเป็นแผ่น ข้อดีคือจะแข็งแรงทนทานกว่าประตูไม้จริง กันปลวก ไม่ลามไฟ กันแรงกระแทกได้ดี สามารถโดนน้ำได้ สามารถใช้ได้ทั้งภายในและภายนอกบ้าน 3. ประตูไม้ HDF ย่อมาจาก High Density Fiber ทำมาจากเส้นใยไม้ธรรมชาติ ผสมกับกาวสังเคราะห์ นำมาอัดด้วยความดันและความร้อนสูง จึงได้บานประตูที่แข็งแรงเหมือนไม้จริง ข้อดีคือไม่มีปัญหาเรื่องปลวก มอด แมลง ทนความชื้นได้ดี เหมาะสำหรับเป็นประตูภายใน ควรหลีกเลี่ยงการโดนแดด โดนฝนโดยตรง แต่สามารถใช้เป็นประตูห้องน้ำที่มีการแยกส่วนเปียกและส่วนแห้งอย่างชัดเจนได้ 4. ประตู PVC ย่อมาจาก Polyvinyl Chloride เป็นประตูที่ทำมาจากพลาสติก นิยมใช้ทดแทนประตูไม้หรือกึ่งไม้ เนื้อผิวของประตูเนียนเรียบ เป็นแผ่นเดียวกันตลอดบาน ไม่มีปัญหาเรื่องความชื้นและปลวก ไม่ผุ ไม่หด หรือบิดงอ น้ำหนักเบา ติดตั้งง่าย เหมาะสำหรับติดตั้งภายในบ้าน เช่น ประตูห้องน้ำ หรือประตูห้องครัว แต่ไม่เหมาะสำหรับการใช้งานภายนอกและบริเวณที่มีแสงแดดส่องถึง เพราะว่าความร้อนจากแสงแดดจะทำให้บานประตูกรอบและเสียหายได้ และเนื้อวัสดุที่ค่อนข้างบางทำให้ง่ายต่อการงัดแงะอีกด้วย 5. ประตู UPVC ย่อมาจาก Unplasticized Polyvinyl Chloride เรียกอีกอย่างว่าประตูไวนิล เป็นประตูที่อัปเกรดมาจากประตู PVC ทำจากโพลิเมอร์ ผ่านกระบวนการอัดรีดด้วยความร้อนสูงเป็นแผ่นเรียบ อัดฟิล์มแล้วขึ้นรูปตามแบบ ข้อดีก็คือ เป็นวัสดุที่ไม่ลามไฟ เป็นฉนวนกันไฟฟ้าได้ดี ทนต่อสภาพอากาศทั้งร้อน หนาวฝน หรือไอเค็มจากทะเล ตัววัสดุไม่หดหรือขยาย ทนต่อแรงกระแทก สามารถกันน้ำได้ 100% กันปลวก กันแมลง และกันเสียงรบกวนจากภายนอกได้ดี จึงเหมาะสำหรับทั้งภายใน เช่น ประตูห้องน้ำ ห้องครัว และงานภายนอกที่มีร่มบัง เช่น ประตูเชื่อมกับที่จอดรถ หรือประตูระเบียง แต่ไม่แนะนำให้ใช้ภายนอกแบบที่ไม่มีร่มหรือหลังคาบังเลย 6. ประตูไฟเบอร์กลาส ทำมาจากโพลีเอสเตอร์เรซินเสริมใยแก้วมาหล่อขึ้นรูป ทำให้มีความแข็งแรงที่มากขึ้น ป้องกันการกระแทกได้ดี เป็นฉนวนป้องกันความร้อนได้ สามารถย้อมสีได้ โครงสร้างภายในบานประตูจะมีส่วนประกอบของ PS Foam และ PU Injection Foam ซึ่งมีคุณสมบัติป้องกันเสียงและอุณหภูมิได้เป็นอย่างดี บานไม่ขยายตัว ไม่หด ไม่บิดงอ ตามสภาพอากาศที่เปลี่ยนแปลง มีรูปแบบให้เลือกหลากหลายทั้งตัวบานทึบ บานช่องเกล็ด บานลูกฟัก สามารถใส่คู่กับกระจกได้ กันปลวก ทนแดด กันน้ำได้ 100% เหมาะสำหรับใช้งานภายนอกมากที่สุด 7. ประตูกระจก ส่วนใหญ่จะเป็นประตูติดกระจกเทมเปอร์ และกระจกลามิเนตที่มีความแข็งแรงทนทานแตกหักยาก เหมาะกับการใช้งานทั้งภายในบ้านและภายนอกบ้าน 8. ประตูเหล็ก เป็นวัสดุที่สามารถกันไฟได้ดี มีความแข็งแรงทนทานยากต่อการงัดแงะ แต่ก็ต้องมีการเคลือบป้องกันสนิมมาเป็นอย่างดี เพราะหากอยู่ในจุดที่ต้องพบกับความชื้นสูง อาจเกิดสนิมได้ เหมาะสำหรับเป็นประตูหนีไฟหรือประตูห้องเครื่อง และยังสามารถใช้เป็นประตูภายนอกบ้านได้ เช่น ประตูหน้าบ้าน หลังบ้าน กันการแงะแงะอีกทั้งยังปลอดภัยกว่าประตูชนิดอื่นอีกด้วย แต่ก็มีราคาที่สูงแลกตามออกมา มือจับประตู Door Handle มีหลายรูปแบบที่พบเห็นได้ทั่วไปก็ได้แก่ 1. Knob หรือมือจับลูกบิด เป็นอุปกรณ์ล็อกมาตรฐานที่เป็นที่นิยมมากที่สุด ใช้งานง่าย ราคาย่อมเยา มีรูปแบบเรียบง่าย มีลักษณะทรงกลม ส่วนมากทำมาจากสแตนเลส ข้อเสียคือมันง่ายต่อการงัดแงะนั่นเอง 2. ชุดมือจับก้านโยก Lever Handle Set การใช้งานโดยรวมจะเหมือนลูกบิดธรรมดา เพียงแต่เปลี่ยนจากลูกบิดทรงกลม เป็นทรงก้านโยก ทำให้สะดวกในการใช้งาน และยังดูทันสมัยขึ้น เป็นแบบที่จับแล้วต้องกดลงก่อนแล้วค่อยเปิดประตู วัสดุและสีที่ใช้ก็ได้แก่ สแตนเลสแบบด้านและแบบเงาหรือสีอื่นๆ 3. ชุดมือจับแบบดึง Pull Handle Set ลักษณะจะเป็นแบบที่เราเห็นได้ทั่วไปตามทางเข้าร้านอาหาร หรือทางเข้าอาคารสาธารณะ เป็นแบบใช้มือจับและผลักประตู มือจับแบบนี้จะไม่มีตัวล็อกในตัว ต้องซื้อตัวล็อกลิ้นติดตายมาติดตั้งเพิ่ม 4. มือจับประตูแบบฝัง Flush Handle ก็คือการฝังมือจับไปกับประตู ทำให้ตัวบานประตูดูเรียบเนียน ระบบล็อกประตูมี 4 ประเภทได้แก่ 1. Knob หรือลูกบิด เป็นอุปกรณ์ล็อกมาตรฐานที่เป็นที่นิยมมากที่สุด ระบบสปริง โดยระบบล็อกจะอยู่ในตัวลูกบิดเลยใช้งานง่าย 2. Deadbolt หรือลิ้นติดตาย เป็นอุปกรณ์กุญแจฝัง ใช้เป็นอุปกรณ์ล็อกเสริม สังเกตลักษณะลิ้นติดตายคือ ตัวลิ้นล็อกจะมีความยาวมากกว่าแบบลูกบิด จะยาวไปถึงวงกบ เมื่อกดตรงตัวล็อก จะแข็งไม่สปริงเหมือนตัวล็อกลูกบิดทั่วไป ใช้สำหรับติดเสริมอุปกรณ์ลูกบิด หรือมือจับก้านโยก เพื่อให้มีความปลอดภัยมากขึ้น หรือในกรณีที่ไม่จำเป็นต้องใช้ลูกบิด ก็สามารถนำ deadbolt มาติดแทนที่ได้เลย ซึ่งอุปกรณ์กุญแจฝังจะมี 2 แบบคือ แบบไขข้างเดียว และไข 2 ด้าน โดยแบบไขข้างเดียว ด้านหนึ่งจะใช้กุญแจล็อก ส่วนอีกด้านหนึ่งจะใช้เป็นแบบบิดล็อกที่เรียกว่าลูกบิดหางปลา นิยมใช้ล็อกห้องในบ้าน หรือประตูทึบที่คนไม่สามารถเอื้อมมือไปเปิดได้ แบบที่ 2 คือกุญแจฝังไขสองข้าง เป็นการใช้กุญแจล็อกได้ทั้งสองข้าง จะใช้กับประตูที่เป็นกระจก หรือบริเวณที่เอื้อมมือไปเปิดได้ เช่น ประตูรั้วบ้าน เพราะหากนำประตูลูกบิดหางปลาไปใช้กับประตูบริเวณหน้าบ้าน หรือประตูกระจกที่สามารถทุบกระจกแล้วเอื้อมมือเข้าไปเปิดได้ ก็จะไม่ค่อยมีความปลอดภัยสักเท่าไหร่ครับ 3. ระบบ Mortise Lock เป็นชุดล็อกแบบมีตลับ โดยในตลับจะมีชุดล็อก 2 ชุด เป็นแบบลิ้นล็อกและลิ้นล็อกตาย ซึ่งตัวลิ้นล็อกตายก็จะเหมือนกับ Deadbolt คือ เมื่อกดตรงตัวล็อกจะแข็งไม่สปริงเหมือนตัวล็อกลูกบิดทั่วไป ซึ่ง Mortise Lock มีความแข็งแรงทนทาน ยากต่อการงัดแงะ มีความสวยงาม ทันสมัย ราคาปานกลาง เป็นที่นิยมใช้กันอย่างแพร่หลาย 4. ระบบ Multi Point Locking เป็นระบบประตูหน้าต่างที่มีจุดล็อกมากกว่า 1 จุด โดยการลงล็อกเพียงครั้งเดียว ข้อดีคือใช้งานง่าย เพิ่มความแข็งแรงและความแน่นหนาให้กับประตูหน้าต่างมากกว่าระบบ Single Lock ทำให้ประตูหน้าต่างแนบสนิทมากยิ่งขึ้น หากปิดไม่สนิทจะไม่สามารถล็อกได้ 5. ระบบ Digital Door Lock หรือกลอนประตูดิจิตอล เป็นกลอนประตูที่สามารถปลดล็อกได้โดยไม่ต้องใช้กุญแจ ช่วยป้องกันกุญแจปลอม หรือผู้บุกรุก อีกทั้งยังเหมาะกับคนที่ชอบลืมกุญแจบ้าน ในแง่ของการปลดล็อกประตู สามารถใช้ได้ทั้งรหัสผ่าน คีย์การ์ด ลายนิ้วมือ และปลดล็อกผ่านแอปพลิเคชันบนสมาร์ทโฟน นอกจากนี้ยังมีระบบเตือนภัย หากมีใครพยายามปลดล็อก สุ่มรหัสผ่าน หรือทำลายกลอนประตู เป็นเทคโนโลยีที่เพิ่มความปลอดภัยและป้องกันการโจรกรรมได้เป็นอย่างดี แต่ก็มีราคาสูงเช่นกัน ซึ่งที่ผมพูดมาจะเป็นระบบล็อกสปริงทั้งหมด เป็นการล็อกโดยใช้สลักภายในปิดล็อก โดยการกดและเปิดล็อกใช้กุญแจ ซึ่งยังมีอีกระบบหนึ่งก็คือระบบลูกปืน คือมีแม่กุญแจและลูกกุญแจ ซึ่งมีความปลอดภัยกว่าระบบสปริง แบ่งออกเป็น 2 แบบคือ 1. แม่กุญแจ Key Alike คือมีแม่กุญแจหลายตัว แต่มีลูกกุญแจเพียงตัวเดียวที่สามารถปลดล็อกแม่กุญแจได้หลายตัว เหมาะสำหรับที่พักอาศัยหรือคลังสินค้าที่ควบคุมโดยคนเพียงคนเดียว แบบที่ 2 แม่กุญแจ Master Key คือมีแม่กุญแจหลายชุด แต่ละชุดก็จะมีลูกกุญแจเฉพาะที่เปิดล็อกแม่กุญแจได้ แต่ไม่สามารถสลับไปเปิดตัวอื่นได้ และมีลูกกุญแจ1ตัวเรียกว่า Master Key ที่ใช้ปลดล็อกแม่กุญแจได้ทุกชุด เหมาะสำหรับอาคารขนาดใหญ่ที่มีหลายหน่วยงาน มีผู้ดูแลหลายคน แต่จะมีเพียงคนเดียวที่ถือ Master Key ที่เปิดล็อกได้ทุกตัว อุปกรณ์เสริมต่อมาก็คือกลอนประตู ใช้สำหรับล็อกเพื่อเสริมความปลอดภัยอีกชั้นหนึ่ง ก็จะมีกลอนขวาง กลอนสับ กลอนโซ่ กลอนรูด กลอนฝัง ซึ่งแต่ละแบบก็เลือกใช้กันตามใจชอบได้เลยครับ อุปกรณ์เสริมอันต่อไปก็คือ ฝาครอบลูกบิด ใช้สำหรับครอบลูกบิด และล็อกด้วยแม่กุญแจ สายยูก็เป็นอุปกรณ์เสริมใช้สำหรับติดตั้งกับประตู และคล้องตัวกุญแจล็อก บานพับประตูทำหน้าที่ในการยึดติดกับประตูวงกบ หรือตู้เฟอร์นิเจอร์ เพื่อให้ง่ายต่อการใช้งานในการเปิดปิด ซึ่งในการเลือกซื้อนั้นจะต้องคำนึงถึงประเภทในการใช้งานและวัสดุที่ใช้ โดยประเภทบานพับมีดังนี้ 1. บานพับปีกผีเสื้อ หรือ Bat Hinge เป็นบานพับที่พบเห็นได้ทั่วไปในบานพับที่ถูกเลือกใช้มากที่สุด มีลักษณะคล้ายกับปีกผีเสื้อ มีแกนกลางที่สามารถหมุนได้ และปีกด้านหนึ่งยังยึดกับบานประตู และอีกด้านหนึ่งยังยึดกับวงกบ เหมาะสำหรับบานประตูทั่วไป เช่น ประตูบ้าน ประตูห้อง ประตูไม้ ประตู UPVC วัสดุทำมาจากสแตนเลสและมีให้เลือกหลากหลายสี โดยก่อนการติดตั้งจะต้องเซาะวงกบไม้ออกนิดนึงเพื่อให้ปีกผีเสื้อติดระนาบเดียวกัน 2. บานพับแบบถอดได้หรือ Lift off Hinge บานพับประเภทนี้ช่วยให้สามารถยกหรือเคลื่อนย้ายประตูออกได้ง่ายโดยที่ไม่ต้องไขสกรู 3. บานพับแบบถ้วย หรือ Conceal Hinge ไม่นิยมใช้กับบานประตู จะนิยมใช้กับบานเฟอร์นิเจอร์ เช่น บานประตูตู้เก็บของ ตู้ในครัว ตู้เสื้อผ้า หรือลิ้นชัก อีกทั้งยังเป็นบานพับที่ติดตั้งภายใน ทำให้ช่วยในเรื่องของความสวยงามได้อีกด้วย แต่บานพับแบบถ้วยจะไม่สามารถรับน้ำหนักได้เยอะ 4. บานพับซ้อนปีก หรือ Flush Hinge เป็นบานพับที่สามารถติดตั้งได้กับบานประตู โดยไม่ต้องเซาะประตูหรือวงกบ ส่วนใหญ่ทำมาจากวัสดุสแตนเลส 304 เหมาะสำหรับการติดตั้งกับประตูและหน้าต่าง ถือว่าเป็นบานพับที่มีดีไซน์ที่สวยงาม 5. บานพับซ่อน Conceal Hinge เป็นบานพับที่ติดตั้งโดยซ่อนไว้ในบานประตู ทำให้ไม่เห็นตัวบานพับ เพื่อเพิ่มความเรียบร้อยและความสวยงามให้กับบ้าน ซึ่งเป็นอีกหนึ่งบานพับที่ได้รับความนิยม ไม่แพ้กับบานพับผีเสื้อ ตำแหน่งการติดตั้งบานพับ ปกติจะใช้ 3 ตัวคือ ด้านบน 1 กลาง 1 ด้านล่าง 1 แต่ถ้าประตูนี้มีน้ำหนักมากจะติด 4 ตำแหน่งคือ บน 2 กลาง 1 ล่าง 1 โช้คอัพประตู หรือ Door Closer ช่วยควบคุมให้ประตูที่เปิดสามารถปิดกลับเองได้ และช่วยควบคุมตอนเปิดประตูไม่ให้กระแทกแรงจนเกินไป จนอุปกรณ์เกิดความเสียหาย จะมีหรือไม่มีระบบตั้งค้างก็ได้ โดยวัสดุที่นำมาผลิตอุปกรณ์ประตูส่วนใหญ่ได้แก่ ซิงค์อลลอย เหล็ก สแตนเลส และทองเหลือง ซึ่งแต่ละแบบก็มีความแข็งแรง รวมถึงความทนทานต่อสนิม และแต่การแตกต่างกันออกไป อย่างซิงค์อลลอยจะเด่นในเรื่องรูปทรงและลวดลายที่หลากหลาย แต่ความทนทานอาจจะน้อยกว่าวัสดุชนิดอื่น เหล็กให้ความแข็งแรงและราคาที่เอื้อมถึง แต่เสี่ยงต่อการเป็นสนิม สแตนเลสให้ความสวยงามและทนต่อการกัดกร่อนได้ดี ทนสนิมได้ดีกว่าเหล็ก ส่วนทองเหลืองก็ให้ความสวยงามทนทานต่อการกัดกร่อน รวมถึงมีรูปทรงและลวดลายที่หลากหลาย กันชนประตูหรือ door stopper อุปกรณ์ที่ติดอยู่กับประตูหรือผนัง และจะยื่นออกมาเพื่อช่วยป้องกันไม่ให้ประตูชนกับผนังเมื่อถูกลมพัดแรงๆ 1. กันชนติดที่พื้น เป็นกันชนเล็กๆพอดีกับองศาประตู 2. กันชนประตูติดผนัง โดยกันชนแบบนี้จะแบ่งเป็น 2 จุด คือส่วนที่ติดไว้ยื่นออกมาจากผนัง และส่วนที่เป็นแม่เหล็กชิ้นเล็กติดไว้ที่ประตู เมื่อเปิดแล้วแม่เหล็กจะดึงประตูเข้าหากัน ให้ประตูเปิดไว้ได้เลย จะดีกว่าแบบติดพื้นตรงที่ไม่ต้องกลัวว่าจะเคลื่อนที่หรือหลุดหาย แต่เหมาะกับบ้านที่มีพื้นที่เยอะๆ 3. กันชนประตูแบบแขวน เป็นกันชนที่พบเห็นได้บ่อยๆ มักจะติดไว้ด้านบนของประตูที่มียางหุ้มส่วนปลายเพื่อกันกระแทก แต่กันชนแบบนี้ถ้าโดนลมแรงมากๆ ก็อาจเด้งกลับทำให้ประตูกระแทกกับกรอบได้ ต่อมาเป็นกันชนแบบที่ไม่ต้องเจาะได้แก่ 1. กันชนลูกบิด เป็นยางชิ้นเล็กๆติดไว้กับผนัง มากับแถบกาว แค่ลอกออกแล้วก็ติดเข้ากับผนังได้เลย 2. ลิ่มกันชนประตู สำหรับประตูที่ไม่จำเป็นต้องปิดไว้ตลอด หาลิ่มกันชนประตูเล็กๆสักชิ้นมาขัดไว้กับประตู ก็ไม่ต้องกลัวว่าลมแรงจะพัดประตูกระแทกจนเสียหาย ตาแมวใช้เพื่อให้มองเห็นภายนอกห้อง โดยไม่ต้องเปิดประตูออกไปดู ช่วยเสริมความปลอดภัย และอุปกรณ์เสริมอย่างสุดท้ายที่ผมจะพูดถึงนั่นก็คือ แถบกันแมลง ใช้สำหรับติดขอบประตู เพื่อป้องกันฝุ่นละออง แมลง สิ่งแปลกปลอม และป้องกันการสูญเสียความเย็นจากเครื่องปรับอากาศนั่นเองนะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้แกะแบบกันด้วยนะครับ ขอบคุณมากที่รับดูจนจบนะครับ สวัสดีครับ